สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราจะมาคุยถึง 2 เรื่องเรื่องแรกนั่นเองนะฮะ1ล้านดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อย100ล้านครับพูดผิด100ล้านดาวน์โหลดแล้วโอเคมาเดี๋ยวทีนี้เราคุยต่อว่าไอ้100ล้านดาวน์โหลดเนี่ยตัวละครที่ควรที่จะมาตั้งแต่ตอนที่ไอ้ตู้คิดรอมาเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วใช่ป่ะ100ล้านดาวน์โหลดและตัวละครสุดท้ายคือลูฟี่แถมมีเสียงกองนิกะ มาด้วยนั่นเองก็เอากันชัดๆอะนะ ไม่รอดอะ <laughs> ผมว่าไม่รอดแล้วล่ะงานเนี้ยนะเดี๋ยวทีนี้เราคุยต่อว่ามันมาวันที่ 21 ในการไลฟ์นะครับ 21 ช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นถ้าผมผิดพลาดเวลาต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยววันที่ 21 เราค่อยว่ากันอีกทีว่ามันจะไลฟ์อะไรยังไงกี่โมงผมน่าจะไลฟ์พร้อมกับพวกแอด10แอดชินคุณล็อกอะไรอย่างนั้นนะคิดว่ามีครบเลยเนาะอันดับที่2นะครับในส่วนของตู้ใหม่ตู้รุ่นชั่วร้ายควรสุ่มหรือเปล่ามาเดี๋ยวเรามาไล่เอาแต่ละหัวข้อก่อน หัวข้อแรกนะฮะเราจะคุยในส่วนของตู้รุ่นชั่วร้ายเนี่ยถามว่าดีไหมตรงๆโคตรดีทำไมล่ะเพราะว่าตัวละครที่อยู่ในนี้สามารถเป็น sup ได้ทุกตัวเลยย้ำตรงนี้ก่อนเป็น sup ได้ทุกตัวและมันไม่ได้ให้แค่4ดาวนะ มันให้ไอ้พวกฟรีบุกหรืออะไรอย่างนี้ด้วยหมายความว่าถ้าใครที่เล่น ID ใหม่เป็น ID ใหม่นะครับและปัญหาเนี่ยก็คือว่าไม่มีฟรีบุกถูกไหม ต้องไปให้ดูก่อน เนี่ยไอเซตเนี้ยคุณไม่มีฟรีบุกหมายความว่าไอ้ตู้เนี้ยจะทำให้คุณมี ได้แบบง่ายๆเลยแต่ว่าสำหรับ ID ใหม่อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับซึ่งคุณไม่มีเหรียญกลางดังนั้นเลยต้องเอาเหรียญเนี้ยมาใส่แทนแต่ผมมีอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับก็คือในส่วนของกลุ่มชั่วร้ายเนี่ยมีคนในกลุ่มไลน์เนาะที่คุยกันอ่ะแล้วทีเนี้ยมีคนถามว่าเอาอันเนี้ยแทนได้ไหม เฮ้ยก็ได้นะทำไมล่ะก็เพราะว่ามันเอ้ยอันนี้ผิดนะต้องเป็นโซโลอีกร่างหนึ่ง โซโลร่างนี้ เมื่อ ธงได้มากกว่าก็จะ damage เพิ่มขึ้นอันเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันเห็นปะเนี่ยเมื่อธงเราได้3อีกฝ่ายได้2อ่ะ โซโลวาโนะก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ยังได้ในส่วนของแท็กตรงเนี้ยไอ้รุ่นชั่วร้ายด้วยเนี่ย damage เพิ่มขึ้น 10% เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งที่ได้นะครับถือว่าบอกไว้ตรงนี้นะเคลียร์นะตู้นี้ควรสุ่มสำหรับ ID ใหม่แต่ ID เก่าไม่ควรเหตุผลเพราะว่าเดี๋ยว EX ตัวใหม่มันจะมาอีกแล้วเป็นไปได้ควรเก็บไว้ให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับเพชรไม่งั้นมันคือให้ตายมันก็ไม่พออ่ะบอกกันตรงๆยกเว้นแต่ว่าคุณอยากได้เศษอันนี้ก็แล้วแต่แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยทุกกรณียกเว้น ID ใหม่หลักๆคือแค่เอาฟรีบุกเท่านั้นส่วนตัวผมมองแค่นี้นะ1ฟรีบุก2โซโลเดส3รอบุกแค่3ตัวอันนี้คือตัวหลักๆมีแค่3ตัวนี้เท่านั้นแต่ถ้าไม่รีบมากหมายความว่าคุณสามารถแลกในส่วนของตู้รัด30ได้ตรงนี้ แลกได้ทุกวันเช่นเดียวกันนะครับที่เหลือเลือกเอาเนาะว่าจะใช้เพชรเปิดเลยไหมหรือว่าจะสุ่มตรงนี้เอาแต่ถ้าเป็นสายฟรีคุณต้องเปิดทุกกรณีไม่มีทางเลือกนะครับอันนี้มันเหมาะแค่สายเติมเท่านั้น โอเคมาเดี๋ยวเรามาคุยต่อว่าไอ้สำหรับ100ล้านดาวน์โหลดเนี่ย เรามาดูรายละเอียดของมันก่อนนะครับอยู่ที่ด้านล่างทีเนี้ยเขาบอกแค่ว่ามีในส่วนของ ผู้อะไรนะ เป็นพิธีกรอะทั้งหมดมีแค่5คนเท่านั้นแต่ส่วนอื่นไม่บอกเลยจ้า เห็นนะไม่มีอะไรบอกเลยจ้า คือจริงๆเนี่ยผมก็กำลังลุ้นอยู่ว่าเขาจะประกาศไลฟ์วันไหนซึ่งส่วนตัวคิดว่าน่าจะประกาศไลฟ์วันที่ 22-23 เหตุผลเพราะว่า EX ตัวใหม่เนี่ยจะมาวันที่ 26 โอเคป่ะคือตอนแรกที่ผมคาดการไว้เนี่ยคือไอ้ตู้บัตรดำตู้หน้าเนี่ยจะเป็นโซโล เป็นโซโล EX อ่ะ มาแบบ rerun อ่ะมาให้เราสุ่มและเดี๋ยวตู้ EX เนี่ยจะมาในวันที่ 26 ซึ่งตัวเกมจะประกาศไลฟ์วันที่ 21 22 23 ประมาณนี้งงป่ะและไลฟ์วันที่ 25 แต่ประเด็นคือว่าไอเกมแม่งเสือกประกาศไลฟ์วันนี้เลย โอเคป่ะพอมันประกาศไลฟ์วันนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะเขาประกาศไลฟ์วันที่ 21 ถูกป่ะไอวันที่ 21 เนี่ยมันก็เป็นวันที่อันเนี้ยหมดด้วยเช่นเดียวกัน งงไหมวันที่ 22 ตอนเที่ยงอ่ะไอตู้เนี้ยจะเปลี่ยนไปโดยทันทีนะอันดับต่อมานะครับอันดับต่อมายังมีอีกคุณลองดูที่ตู้คิดรอครับเนี่ยอยู่4วัน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย4วันนะเอาย้ำกันดีๆนะ4วันนะทดไว้ตู้คิดรอตู้แชงตู้อุตะตู้อะไรเงี้ยอยู่อีกแค่4วันอีก4วันเท่านั้นแต่ว่าในส่วนของอันเนี้ยอยู่แค่3วันอีเวนต์อะ โอเคปะเฮ้ยคือแม่งไม่เท่ากัน งงไหมงงไหมผมเลยมองว่าเฮ้ยงั้นหมายความว่าที่มันเป็นไปได้เนี่ยไอตัวละครตู้ใหม่ที่มันจะมา คือผมก็ถือว่าเป็นการคาดเดาแล้วกันนะเป็นการคาดการณ์เนาะเห็นเพื่อนๆบอกว่าให้คาดเดาคาดการณ์กันหน่อยโอเคเดี๋ยวเราคุยกัน คือผมติดปัญหาตรงนี้อยากให้เข้าใจถึงตรงนี้ก่อน ส่วนใหญ่เราจะสังเกตว่าตัวละครต่อไปจะเป็นสายไหน เราดูที่ เหรียญอีเวนต์ของสายไหนซึ่งอีเวนต์ในสัปดาห์นี้สายโล่ เคลียร์ปะ get ใช่ไหม get ความหมายผมใช่ปะ ยามาโตะหมัด คิดรอวิ่งสายโล่ขาดใช่สายโล่ขาดเราเห็นด้วยครับเพราะว่าสายโล่นะ patch ปัจจุบันไม่มีตัวไหนกันคิดรอได้เลยให้เข้าใจถึงจุดนั้นก่อนแล้วไอเนี้ยมาเป็นโล่ ผมเลยว่าเฮ้ยนิกะมึงจะมาโล่เหรอวะงงวะคือผมไม่ใช่ปะวะมันก็ไม่น่าใช่อ่ะงงว่าคือตอนแรกผมแทงว่าเป็นนิกะเว้ยแต่ว่า คือมันพลิกล็อกไปหลายเรื่องอ่ะเอาแบบเรื่องแรกเลยคือมันประกาศไลฟ์ก่อนหมายความว่าไอ้ตู้บัตรดำ ตู้หน้าเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยน เป็นนั่นแหละแต่มันโล่เหรอวะงงว่าเฮ้ยคือมึงจะโล่จริงๆใช่ไหมผมงงตรงนี้คือถ้าเป็นนิกะและโล่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยไงผมเลยมองว่าน่าจะยังไม่มาส่วนตัวคิดแบบนี้นะ แล้วทีเนี้ยไอเนี่ยมันวันที่4ดังนั้นถ้าอะไรนะอีเวนต์หมด3วันอันนี้หมดอีก4วัน ดังนั้นเป็นไปได้ที่สุดเลยนะครับก็คือเดี๋ยวมันน่าจะมาในวันที่ 2 23ประมาณเนี้ยก็คือจบตู้อันนี้พอดีอ่ะแล้วมันจะมานะครับแต่ว่ามันมี1วันที่หายไปก็คืออาจจะอีเวนต์อ่ะไม่มี1วันแล้วก็ไปโผล่อีกวันหนึ่งเลยทีเดียวพร้อมกับ EX ตัวใหม่ไปเลยแต่ส่วนตัวเนี่ยเผื่อมีคนถามว่าผมคาดการณ์ว่าตัวไหนมาอย่างที่บอกนะตอนแรกคาดว่าโซโลแต่มันประกาศไลฟ์แบบนี้แปลว่าโซโลคงไม่มาละแต่ไม่ได้หมายความว่าโซโลจะไม่มานะโอเคป่ะมันอาจจะมาตู้แทรกเหมือนไอ้ตู้แชงอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าแชงมาแล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องเอาโซโลมาเพื่ออะไรก็เพื่อเอามาดักไงเกมมันทำเป็นสมดุลอ่ะและไอเดือนนี้คุณเห็นต้องบอกก่อนว่าปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด เดือนนี้เดือนเดียวคุณลองดูนะ EX กี่ตัวนะ ตัวแรกคิดรอตัวที่2โอเด้ง ถูกไหมตัวที่3แชง ตัวที่4อาคาเดือนเดียวแม่ง4ตัวงั้นเป็นไปได้สูงมากๆที่เดือนหน้า จะมี4ตัวเช่นเดียวกันโอเคป่ะคือแม่ง rerun แน่ๆจากที่ผมคิดนะแม้ว่าโซโลจะไม่ได้มาบัตรดำใช่ครับแต่มันมาในรูปแบบอื่นได้เช่นเดียวกันก็คือจะมาในรูปแบบของแชงนี่แหละมึงเติมสิจ้าอะไรอย่างเงี้ยมันสูงมากครับคือเอาง่ายโซโลจากบัตรดำไม่มามันก็มาอย่างอื่นแต่ถามผมมันดีไหมส่วนตัวผมมองว่าดีมากทำไมเพราะว่าบัตรดำเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นภาพกันชัดนะครับอย่างคิดรอเนี่ยมันมีการันตีอยู่แล้วหมายความว่าเช่นสมมติถ้าไอเดือนหน้าบัตรดำเนี่ยอ่ะ400เหมือนเดิมเลย2รอบรอบแรกจะได้ตัวข้างตู้เช่นอันนี้ผมเคยยกตัวอย่างนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ตัวแรกเลยก็คือเป็นซันจิโร่อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลูฟี่นิกะมัดอันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมานะผมแค่ยกตัวอย่างอาจจะเป็นไม่อาจจะไม่ใช่ฟี่อาจจะเป็นโมโมะก็ได้หรือตัวอื่นก็ได้ อันนี้เราไม่ได้การันตีนะแต่แค่บอกว่ามาโอเคไหม หลังจากนั้นเนี่ย ไอ้ตู้ของโซโลเนี่ยมันก็จะมาแซมแบบตู้แชงอย่างนี้แหละ ตู้บัตรดำตู้หน้ามาสัก10วันแล้วเดี๋ยวจะมีตู้แซมแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวอาจจะมีอีกนะครับคือไคโดโลซึ่งคนถามหากันเยอะไคโดโลจะมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่ามัน น่าจะมาช่วงนี้แหละคือแม่งดักเพชรคุณสุดๆอะช่วงนี้อาจจะมา4ตัวด้วยซ้ำหมายความว่าเดือนนึงถ้าจ่ายให้พอทุกตัวคือเป็นหมื่นเพชรอะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเอาละอะทีนี้ก็มาสรุปเป็นดังนี้แล้วกัน สรุปดังนี้100 ล้านดาวน์โหลดส่วนตัวผมคิดว่ายังไงก็น่าจะเป็นลูฟี่แต่ทีนี้มีคนถามว่ามันจะการันตีไหม ผมพูดยากมากทำไมนะครับเหตุผลเพราะว่าไอ้ ลูฟี่เหลืองเนี่ยไอ้ลูฟี่เสื้อเหลืองเนี่ย หลายๆคนน่าจะเข้าใจนะครับว่ามันมาครบรอบ 1,000 ตอนของเมะเนี่ยครบรอบ 1,000 ตอนมันเลยเป็นตัว limited โอเคป่ะนอกเหนือจากในเมะอ่ะคืออยู่ดีๆแม่งมาแม่งก็โผล่มาเลยอ่ะไอเนี่ย อ่ะโอเคเป็นไม่ได้เราถือว่าอารุ่มอร่วยกันให้ว่าเป็นตัว limited นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าในรอบนี้มันครบ100 ล้านดาวน์โหลดอ่ะถามว่ามันทำตัว limited ไม่ได้หรอ มันก็ทำได้เหมือนกันถ้ามันจะทำอ่ะถูกไหมนี่แหละครับผมก็เลยต้องการจะบอกว่าไอ้ตัว limited ของคุณอ่ะ100ล้านดาวน์โหลดก็ limited ได้นะเว้ย หมายความว่าตอนนี้คือไม่มีอะไรจะบอกได้ทั้งนั้นว่ามันจะการันตีหรือไม่การันตีเราบอกไม่ได้ทุกกรณีแต่ผมลุ้นแค่ว่าขอให้มันมาเป็นบัตรดำส่วนตัวอยากให้เป็นบัตรดำมากๆนะครับเพราะว่าบัตรดำอย่างน้อยมึงการันตีไงแต่ถ้าบัตรดำมึงไม่มานี่จบทุกกรณีเนาะส่วนที่เหลือเดี๋ยววันที่21เราก็ค่อยไปคุยกันอีกทีนึงละกันนะครับว่าตัวไหนจะมาเนาะเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวค่อยไล่อีกทีแล้วค่อยว่ากันเนาะ